สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำไขควงขนาดเล็กนะผม ด้ามไขควงขนาดเล็กนะผม เอาไว้จับดอกบิดต่างๆนะผม ผมซื้อมา 2 แบบนะผม ตัวแรกก็เป็น HAZET นะผม 810 BHK นะผมชื่อรุ่นของเขาครับ ส่วนอีกหนึ่งอันนี้ น่าจะเป็นของจีนนะผมไม่รู้ว่า ยี่ห้ออะไรแต่เขียนบอกว่า Anku EDC ครับผม ANKU นะผม แล้วก็ EDC สำหรับ HAZET รุ่นนี้ผมซื้อมาในราคา 370 บาทนะผม จากปกติที่เขาตั้งราคาไว้เกิน 500 บาทนะผม แต่ผมได้มาได้ส่วนลดได้อะไรด้วยก็ประมาณ 370 บาทครับผม ส่วนตัวนี้ซื้อ มาก็ ราคาเต็มของเขาผม 240 บาทนะผม ตัวนี้จะ แถมอะแดปเตอร์ 4 มิลมาให้ด้วยนะผม จาก 6.3 เป็น 4 มิลนะผม ส่วนตัวนี้เขาแถม ดอกบิด PS2 ของเวร่ามาให้ด้วยครับผม หนึ่งอันนะผมขนาด ประมาณ 20 มิลลิเมตรนะผม ที่ผมตัดสินใจเลือกไขควงขนาดเล็ก แล้วก็มีลักษณะแบบนี้ก็คือผมชอบตรงที่หัวจับนะผม หัวจับดอกนะผม มัน ทำให้ดอกไม่สามารถหลุดนะผม ดอกบิดไม่หลุดนะผม ดอกไขควงไม่หลุด ไม่เหมือนบางรุ่นนะผมที่เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยผม ที่อาศัยแรงดูดของแม่เหล็กนะผม ในการดูด ดอกบิดของเรานะผมหรือดอกไขควงเรา แต่ตัวนี้มันจะล็อกอยู่นะผม ก็คือเวลาผมเคยมี ประสบการณ์ในการเปลี่ยนหลอดไฟโคมไฟนะผม ต้องขัน หกเหลี่ยมนะครับผมด้านท้ายของด้านก้นของโคมไฟนะผม แล้วก็อาศัยไขควงที่มันไม่มีตัวล็อกครับหมุนหมุนเสร็จก็ไปติดอยู่ตรง หกเหลี่ยม นะเวลาเราดึงออกมาติดแล้วก็หลุดร่วงลงพื้นนะผม ซึ่งผมคิดว่า ลักษณะแบบนี้มันจะเหมาะมากกว่าผม ทำให้ดอกไขควงเราไม่ติดกับที่หัวสกรู นะฮะ แล้วก็ไม่หลุดออกจาก ด้ามไขควงเราครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะผม สำหรับด้ามไขควง HAZET ตัวนี้นะผม ตัวสีฟ้าๆตัวนี้ก็เป็นพลาสติกครับผม หรือโพลิเมอร์อะไรสักอย่างครับผม ส่วนตัวสีดำๆเนี่ย ก็จะเป็น ยางนะผม ทำให้หนึบกระชับมือนะผมไม่ลื่น แล้วก็มีร่องลวดลายนะผมกันลื่นอย่างว่านะผม ส่วนที่หัวจับตัวนี้ก็ มีร่อง เวลาเปิดดันนะผมก็อาจจะช่วยให้เกิดแรงเสียดทาน บ้างนิดหน่อยครับผม ด้านท้ายก็มีรู ร้อยเชือกนะครับผมว่า ขนาดกำลังดีครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นโลหะทั้งชิ้นนะผม แล้วก็ที่ตัวนี้ก็ ทำเป็นตารางสี่เหลี่ยมเป็นร่องนะผมกันลื่นอย่างว่านะผม แล้วก็ด้านท้ายพิเศษนะครับผม สามารถหมุนได้ผม เวลาเรากดกับพื้นแล้วเราก็ เอาฝ่ามือของเรานะผมดันไว้แล้วก็หมุนตรงนี้ครับผม ก็จะช่วยได้ดีมากครับผม ช่วยได้ดี คล่องขึ้นกว่าเดิมครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตารางเพชรนะผมตี เขาเรียกอะไรไม่รู้ไอตารางครับผมกันลื่นมันว่าแล้ว ลายเพชรนะผมลายกัดเพชร ตัวนี้เหมือนกันนะผมตรง หัวจับนะผม ตัวนี้ดันขึ้นนะผม ส่วน HAZET ดันลงครับผมต่างกันนะผมตัวนี้ดันขึ้นนะผม ถอดออก ส่วน HAZET ดันลงถอดออก ต่างกันอยู่นะผม แล้วก็ขนาดที่เหมาะ เล็กเหมาะแก่การพกพานะผมเอาใส่กระเป๋าเครื่องมือช่างแบบนี้ แบบนี้นะผม ไม่แบบนี้ครับผม ก็จะใส่ได้ดีนะผม จะพอดีนะผม อาจจะ1ชิ้นต่อ1กระเป๋านะผม ทีแรกผมว่าจะเอามาใส่กระเป๋าตัวนี้ผม แต่ว่า ได้ไขควงตอกมา แล้วมันพอดีแล้วผมอาจจะมีน้ำหนักหน่อยครับผมแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีแล้วก็สำคัญมันก็ ตอกได้ด้วยครับผม แล้วก็ไม่หลุดง่ายนะผมเพราะว่ามีลูกปืนที่หัว เนี่ยผมหัวจับเนี่ยผม ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับผมที่ว่าดอกไขควงไม่หลุดนะผม แล้วก็มีตัวนี้มานี่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะผม ผมเคยเอาไปถอด น็อต ใบตัดหญ้าได้อยู่ครับผม ก็ลักษณะประมาณนี้ครับผมนี่เราลองมาวัดขนาดดูคร่าวๆนะผม เอา HAZET ก่อนนะผม ก็ประมาณ7เซนนะผมจาก ด้ามเฉพาะด้ามนะผม7เซนถ้ารวมทั้งหัวจับด้วยก็ประมาณ10เซนพอดีครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ2เซนติเมตรครับผมไม่ใหญ่มากครับผม ส่วนตัวนี้ ก็8เซนนะผมรวมทั้ง ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันหมุนได้ด้วยฟรีครับผม เวลาหมุนเราก็ทำอย่างนี้ได้ผม ส่วนตัวนี้ ไม่ฟรีนะผม ตัวนี้มันหมุนได้ครับผม ตัวนี้เป็น8เซนนะผมความยาวนะผมถ้ารวมเลยก็10เซนครึ่งนะผม เกินขึ้นมาครึ่งเซนนะผม ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลาง ตัวนี้2เซนครึ่งนะผม ถ้าตัวในน่าจะประมาณ2เซนนะผม เท่ากันนะผมตัวนี้ตัวในนะผมถ้าจุดหมุนนี่กว้างขึ้นมาหน่อยครับผมเป็น2เซนครึ่งนะผม ขนาดกำลังดีครับผมเหมาะมือไม่หนักไม่เบาครับผม แล้วก็อย่างว่าครับผมลงตัวกับกระเป๋า เครื่องมือช่างขนาดเล็กของเราครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มาแนะนำมาผม ด้ามจับดอกไขควงครับผม หรือด้ามไขควงนั่นแหละ ขนาดเล็กเหมาะแก่การพกพานะผม เหมาะกับการเอาไว้ ในกระเป๋าเครื่องมือขนาดเล็กของเราครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ